เต๋ออวยพรวันเกิดใหม่หวานเจี๊ยบ ลั่นโลกนี้น่าอยู่เพราะมีหนูนะคะ เต๋อฉันทวิชช์อวยพรวันเกิดใหม่ดาวิกาหวานเจี๊ยบ ลั่นโลกนี้น่าอยู่เพราะมีหนูนะคะ งานนี้ทำเอาคนโสดเห็นเป็นต้องอิจฉากันทั้งแถบ ถือเป็นคู่รักวงการบันเทิงที่คบหาดูใจกันมานานมากแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์กับนางเอกสาวคนสวยใหม่ดาวิกา ที่เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นมักจะโชว์ความหวานลงโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยๆ โดยวันที่ 16 พฤษภาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของใหม่ดาวิกา อายุครบ 31 ปี หนุ่มเต๋อก็ไม่รอช้ารีบโพสต์อวยพรวันเกิดสุดหวานให้กับแฟนสาว อวยพรวันเกิดหวานเจี๊ยบ โดยทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้โพสต์รูปคู่กับสาวใหม่ดาวิกา พร้อมกับคำอวยพรหวานเจี๊ยบว่า Happy Birthday ค่ะ My Love ขอให้หนูมีแต่ความสุขและสิ่งดีๆ มีแต่ความแฮปปี้และแจ่มใส มีแต่ความแข็งแรงและปลอดภัย ถ้าหนูไม่สบายใจอยู่ตรงไหนแชร์โลมา โลกนี้น่าอยู่เพราะมีหนูนะคะ ทางด้านใหม่ดาวิกาก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับสุดหวานว่า โลกนี้น่าอยู่เพราะมีที่รักเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์แซวหวาน ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับใหม่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังแซวถึงความหวานมดขึ้นในจี เพราะความน่ารักของทั้งคู่อีกด้วย อาทิ น่ารัก Happy Birthday ค่ะ ดาวิกา มีความสุขมากๆนะคะ เต๋อฉันทวิชช์แคปชั่นอย่างน่ารักฮ่าฮ่า sweet มาละลุงฮ่าฮ่าฮ่าหวานจ้า หวานสุด กรี๊ดรักลุงลิง Happy Birthday ดาวิค่ะ แต่งเลยลุง